สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง RambleBenz นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Sydney Opera House นะครับ วันนี้จะมาแนะนำสถานที่ถ่ายรูปที่ Sydney Opera House นะครับ เมื่อพูดถึงออสเตรเลียเนี่ย แน่นอนว่า iconic ของมันก็คือ Opera House หรือพ่วงด้วยสะพาน Sydney Harbour Bridge ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำสถานที่เนาะ แต่ว่าบอกก่อนนะฮะว่าอันนี้บอกในมุมมองแนะนำในมุมมองของผมคนที่อยู่ที่นี่เนาะอาจจะไม่ได้แนะนำในมุมมองของนักถ่ายภาพมืออาชีพที่แบบอาจจะมีมุมกล้องหรือมีการปรับภาพ mood and tone ให้มันแบบเออดูสวยอะไรเงี้ยก็อาจจะขออภัยไว้นะตรงนี้นะครับ อาจจะแนะนำได้ไม่ดีในเรื่องของมุมถ่ายภาพ แต่ว่าที่แน่ผมจะมาแนะนำสถานที่หรือว่าจุดถ่ายภาพนั่นเองนะครับ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่แรกแล้วกันนะครับไป ตรงนี้นะครับเป็นจุดแรกที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราไปอยู่ใกล้ๆที่ Sydney Opera House เนี่ยเราจะถ่ายไม่ติดอะไรนะครับ แล้วก็อาจจะไม่สวยครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า Sydney Opera House นั้นจะใหญ่โตมากนะครับ ถ้าเราไปถ่ายใกล้เราจะไม่เห็นทั้งหมดนะครับ และที่ผมแนะนำมุมนี้ก็เพราะว่าอะไร เพราะว่าด้านล่างครับจริงๆ ถ้าเกิดว่าวันนี้ฝนไม่ตกนะฮะด้านล่างจะเป็นมุมที่ ทุกคนจะเห็นไวท์ของความแบบคึกคัก เพราะว่าคนมานั่งกินเบียร์กันตรงนี้เนาะ หันมาทางซ้ายหน่อยนะครับ ก็จะเป็นสะพาน Sydney Harbour Bridge นะฮะ ตรงนี้ถ่ายมุมนี้สวยมากนะฮะ และนี่คือสถานที่ที่แรกที่ผมจะแนะนำนะ อยากจะแนะนำอีกที่หนึ่งแล้วกันเนาะตรงนี้นะฮะ ตรงจุดลานด้านหน้านะครับ ผมเรียกว่าจุด ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดห้า แล้วกันอะแถวๆนี้แหละ เรียกรวมว่าหนึ่งสถานที่ที่หนึ่งแล้วกันเนาะ ตรงนี้เป็นเป็นบริเวณกว้างๆนะครับ เนี่ย ครับผมนี่ก็เรียกรวมๆว่าสถานที่ที่หนึ่งแล้วกันก็เดี๋ยวผมกำลังเดินไปที่จุดที่สองนะครับ ก็อันนี้มุมอาจจะเห็นใกล้ๆกับ Sydney Opera House อีกฝั่งหนึ่งนะฮะไป และสถานที่ที่สองนะครับ สถานที่ที่สองอยู่ในโซนของ Royal Botanic Garden นะครับ ด้านหลังผมตรงนี้นะฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปในกำแพงนี้นะครับ ซึ่งเราจะเห็น Sydney Opera House ตรงนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเดินไป แล้วก็พาไปนั่งตรงที่ เขาเรียกว่ากำแพงทำนบหรืออะไรวะกำแพงกั้นน้ำตรงข้างๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปจุดที่ผมคิดว่าถ่ายรูปสวยแล้วกันนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นจุดที่สองนะครับที่ผมอยากจะแนะนำเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะเห็นอีกฝั่งหนึ่งของ โอเปร่าเฮาส์นะครับแล้วเราจะเห็น กำแพงหินตรงนี้นะครับกำแพงหินคล้ายๆให้ความรู้สึกเหมือนแบบ โบราณโบราณ หรือเปล่าเออแต่ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันก็สวยนะครับเดี๋ยวผมจะวางมุมแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองไปนั่งดูนะครับ อย่าซีเรียสนะครับถ้านายแบบอย่างผมจะดูไม่ดีนะฮะ <laughs> มันไม่หล่อนั่นเอง ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ ผมอาจจะจัดภาพอะไรไม่ได้ไม่ดีเนาะแต่ว่าคิดว่าจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับจุดที่สองที่ผมอยากจะแนะนำเนาะ โอเคครับเดี๋ยวพาไปจุดที่สามแล้วกันนะครับอยู่บริเวณใกล้ๆกันนี่แหละอยู่ในจุดของ Royal Botanic Garden เหมือนกันแต่ว่าต้องเดินไปนู่นนะครับฝั่งนู้น ครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปนะครับจุดที่สามนั่นเองนะครับเดี๋ยวดูนี่ เห็นไหมเนี่ย <laughs> ไม่เห็น เออนี่นะครับนี่นี่นี่ เราจะเห็นทั้ง Sydney Opera House แล้วก็สะพาน Sydney Harbour Bridge อยู่ตรงด้านหลังผมนั่นเองนะฮะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นพวกกำแพงหินนะครับ สวยมาก เดี๋ยวผมใกล้จะถึงจุดที่เป็นไฮไลท์ละไปเดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับถึงแล้วครับอันนี้เขาเรียกว่า Macquarie Chair นะครับจะเป็นรูปทรงเหมือนหินเนาะแล้วก็เหมือนมีที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเรียกชื่อว่า Macquarie Chair นะครับ แล้วก็คือดูมุมนี้นะครับนี่ เราจะเห็นทาง Sydney Opera House แล้วก็สะพาน Sydney Harbour Bridge นะครับก็ไม่ได้ไกลจากที่ที่เราถ่ายจากจุดที่สองเมื่อกี้นะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะเดิน วนอ้อมเวิร์กนี้สักหน่อยหนึ่งนะฮะแต่ถ้าพูดถึงระยะกระจับเนี่ยไม่ได้ไกลกันนะฮะ สวยมากนะครับก็ส่วนใหญ่คนจะมาถ่ายรูปกันตรงนี้ช่วงเวลาเย็นๆนะครับเพราะว่าอย่างที่เห็นนะฮะพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะเดี๋ยวตอนเย็นพระอาทิตย์จะตกตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยพระอาทิตย์จะตกอยู่ด้านหลังของ Sydney Opera House นะครับก็จะสวยมากนะครับในภาพอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราถ่ายกับโทรศัพท์เนี่ยโทรศัพท์ก็จะปรับแสงให้นะครับแต่ว่าผมใช้ GoPro ถ่าย มันก็เลยรู้จะเหมือนแบบเป็น มุมวายมุมกว้างนะครับแล้วก็แสงอาจจะไม่ได้แบบ เกลี่ยเท่ากันทุกพื้นที่นะฮะ มุมนี้นะครับถ่ายย้อนไปที่ตัวเมืองก็ไม่เร็วนะครับ เราจะเห็นเป็นตึกเนาะ เราก็จะเห็นพวกโขดหินตรงนี้นะครับ อันนี้หลบ <laughs> หามุมหลบไป ถังขยะหน่อยนะฮะ แล้วก็ เนี่ยครับถ่ายย้อนกลับไปที่ตัวเมืองก็จะสวยอีกแบบหนึ่ง ในมุมนี้นะฮะ สวยเลย อ่า ครับผมและตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปจุดที่สี่ที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ ก็เป็นด้านบนนะครับ เป็นทางถนนนะฮะ คือจริงๆด้านล่างตรงนี้ครับจะเป็นรถไฟนะครับรถไฟทางรถไฟสองเส้นเนาะ เส้นหนึ่งอยู่ใต้ดินนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็อยู่บนดินนะฮะไฟกันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ด้านบนคล่อมไปด้วยถนนอย่างที่เห็นนี้นะฮะ แล้วก็มองที่จุดนี้นะครับ เราจะเห็นว่าจะมีทางสะพาน Sydney Harbour Bridge แล้วก็ Sydney Opera House นะครับแต่ว่าตอนนี้ตึกบังอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะไปบริเวณที่เห็นทั้งสองโซนนะครับ เพราะว่า จุดนี้แหละที่ผมอยากจะแนะนำให้มาถ่ายรูปนะครับ ครับผมแล้วก็ถึงแล้วนะครับสำหรับจุดถ่ายรูปจุดที่ สี่ ที่ผมอยากแนะนำนะครับ ก็ด้านหลังจะเป็นอ่าอ่าว Circular Quay ทั้งหมดนะครับ ก็จะเห็นทั้งสะพาน Sydney Harbour Bridge แล้วก็ Sydney Opera House นะครับ รวมถึงด้านล่างนี่ครับเป็นท่าเรือนะครับ ที่จะไปจุดต่างๆในซิดนีย์หรือว่าบริเวณอ่าวซิดนีย์นั่นเองนะฮะ สวยมากนะครับ ก็แนะนำเลยเนี่ย ตอนนี้ผมเหนื่อยมากครับเพราะว่าผมพยายามจะเดิน ให้ทันแดดนะผมกลัวแดดจะหมดนะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อย กลัวว่าเดินไปอ้าวแสงหมดจะไม่สวยนะครับ จะอยากจะให้ทุกคนเห็นภาพที่แบบสวยๆอย่างเงี้ยฮะ และจุดที่ห้านะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะเดินลงแล้วก็ไปบริเวณตรงนี้นะครับ วันนี้โชคดีมากนะครับ เพราะว่าปกติบริเวณตรงเนี้ยที่มันเป็นเวิ้งเมืองตรงเนี้ย เป็นจุดจอดเรือสำราญนะครับเรือครูซนั่นเองนะครับ วันนี้โชคดีมากที่ไม่มีเรือมาบังนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปตรงนี้แล้วก็เราจะถ่ายเพื่อเก็บเอาฟุตไม่ใช่ฟุตดิเก็บภาพเพื่อที่จะได้เห็น Sydney Opera House ฝั่งนี้นะครับ โดยการยืนฝั่งนี้แล้วถ่ายให้เห็นด้านหลังตรงนี้นะฮะ ครับผมและตรงนี้นะครับก็เป็นจุดที่ห้าที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็นี่นะครับจุดที่ห้าก็เป็นที่จอดเรือสำราญนะครับ แล้วก็เราก็ต้องเห็นนี่ Sydney Opera House นะครับตลอดแนวทางนี้นะครับก็เป็นจุดที่แนะนำให้ถ่ายรูปนั่นเองนะครับสำหรับจุดที่ห้าอ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมจะไปให้สุดตรงด้านหน้าผมนะครับก็จะเห็นทั้ง Sydney Opera House แล้วก็สะพาน sydney harbour นั่นเองนะครับ ครับผมและจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่สามารถเห็นได้ทาง Sydney Opera House แล้วก็สะพาน sydney harbour นะครับรวมถึงเนี่ยถ่ายย้อนมาก็จะเห็นมุมในเมืองนะครับ นี่ สวยนะครับจุดนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นจุดที่ห้าที่ผมจะแนะนำนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่อที่จุดที่หกกันดีกว่าครับไป ครับผมแล้วนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือการ ขึ้นเรือเฟอร์รี่มาชม บรรยากาศกลางอ่าวนะครับก็แนะนำนะครับให้ขึ้นมาด้านหลังนะครับเพราะเราจะได้เห็นทั้งวิวทั้งสะพานแล้วก็ Sydney Opera House นะฮะ การนั่งเรือนะครับก็แล้วแต่ว่าอยากจะเลือกให้ เรือไปทางซ้ายหรือทางขวานะครับก็เลือกจุดหมายปลายทางเอานะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราจะเลี้ยวขวาเราก็จะเห็นด้านหน้าของ Sydney Opera House นะครับหรือถ้าเกิดว่าเราจะให้มันหันซ้ายเนี่ย เราก็จะไปได้วิวของการที่ลอดใต้สะพาน sydney harbour ตรงนี้นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังนั่งเรือไปที่ใต้สะพานนั่นแหละฮะไปลงที่สถานีเมลสันพอยต์นะครับ ก็จะเป็นสถานีที่เป็นที่ตั้งของลูน่าพาร์คนั่นเองนะฮะ ครับผมและจุดนี้นะครับผมจำไม่ได้ว่าลำดับที่เท่าไหร่นะเอาเป็นว่าจุดจุดถัดไปแล้วกันนะฮะ ก็จุดนี้นะเป็นจุดของ Milson Point นะครับเป็นจุดบริเวณด้านหน้าของลูน่าพาร์คนั่นเองนะครับซึ่งอย่างที่เห็นนะครับก็จะเห็นวิวทั้งสองอันเลยก็คือสะพาน sydney harbour แล้วก็ Sydney Opera House นะฮะ สวยมากครับก็เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปที่ park ด้านหน้าอีกนะฮะเพราะว่า park ด้านหน้าก็จะเห็นบริเวณด้านหน้าของ Sydney Opera House เต็มๆนะครับไป ตอนนี้ผมเดินลอดใต้สะพานนะครับ คือจริงๆสะพานนอกจากจะมองจากที่ไกลๆว่าใหญ่แล้วนะฮะ พอมาเดินใต้สะพานจริงๆจะเห็นว่าใหญ่กว่านั้นมากครับ เพราะว่า น็อตสกรูมันเนี่ย ใหญ่เท่าหัวคนเลย <laughs> เออ อันเบิ่มเลยนะครับ โอเคครับ ด้านหน้าผมนี่เป็น park นะ อ้าวเขามีจัดงานแต่งงานด้วย โอเคครับ ก็ตรงนี้ครับเป็นจุดที่จะถ่ายรูปเห็นด้านหน้า Sydney Opera House นะครับ เนี่ย โอเค เดี๋ยวผมเดินไปสักหน่อยหนึ่ง เขายังไม่ได้จัดงานนะครับ ก็จริงๆครับ นอกจากจะมาถ่ายรูปตรงนี้เนาะ ผมว่าบรรยากาศน่ามานั่งเฉยๆ แล้วก็มองเรือมองทะเล มองวิวต่างๆนะครับ ก็โอเคครับ นี่ก็ที่ที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจไม่ได้ <laughs> ลืมนับนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปที่ต่อไปดีกว่า ไปครับ สำหรับจุดถัดไปนะครับ มันจะเป็นจุดที่อยู่ด้านหลังของลูน่าพาร์คนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้เป็นกำแพงเหลืองๆใช่ไหมครับอันนี้คือกำแพงของ อ่าสวนสนุกลูน่าพาร์คนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะจะคงเป็นอ่าสะพาน Sydney Harbour Bridge อยู่นะครับ ซึ่งจุดที่ผมจะพาไปเขาเรียกว่า Lavender Bay นะครับ ถูกหรือเปล่าไม่รู้ถ้าไม่ถูกเดี๋ยวผมไปอ่านไปอ่านให้ถูกอีกทีตรงด้านหน้านะครับเขามีป้ายเขียนอยู่นะฮะ นี่ครับ แล้วก็ ทางขึ้นลงเรือของ ที่มีหลังคาตรงนั้นแหละฮะที่จุดที่ผมอยากจะแนะนำให้ถ่ายรูปเดี๋ยวไปใกล้ๆจะเห็นว่า มันสวยมากนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะเห็นว่ามีคนมานั่งถ่ายไม่ใช่ทางถ่ายนั่งวาดรูปนะฮะสเก็ตภาพของเขา เหมือนวันนี้คนจะเยอะ นี่แหละครับก็เป็นสะพานขึ้นลงเรือสำหรับย่านนี้เนาะสำหรับคนรวย <laughs> นะฮะใช้สำหรับขึ้นลงเรือยอชต์ของเขานั่นแหละครับที่จอดเรียงรายอยู่ด้านหน้าผมตอนนี้นี่ เสียดายมีกลุ่มคนอยู่ตรงนี้นะครับไม่งั้นก็อืมถ่ายรูปสวยเลย เหมือนถ่ายมิวสิกวิดีโอเลยตรงนี้ มาครับ ตอนนี้เดินหามุมมาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วครับยังไม่ได้เจอจุดที่คิดว่า เขาถ่ายกันนะฮะ <laughs> เออ หาไม่เจอนี่เหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ย แสงก็เริ่มจะหมดแล้วโอเคเดี๋ยวผมพยายามหาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับเอาจริงๆคือผมก็ไม่อยากจะบอกให้มันเป็นจุดอะไรขนาดนั้นเนาะเพราะว่า เอาเป็นว่าผมผมเรียกว่าเป็นถนนเลียบ อ่าวแล้วกันนะครับถนนเคอริบิลี่ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้นะแต่สะกดเคอริบิลี่ <laughs> น่ารักดีนะฮะก็เหมือนว่าเราก็จะเดินตามถนนเส้นนี้แหละแล้วก็เราก็จะมองไปตามซอกตึกซอกอพาร์ตเมนต์ที่พักแถวเนี้ยมันก็จะเป็นมุมที่ว่าสองข้างเป็นตึกแล้วก็จะมองเห็นไป ปลายทางอ่ะเป็นด้านหน้าของ Sydney Opera House นะฮะ นี่เลยครับนี่ก็จะเป็นหิน ไม่ได้หินเขาเรียกว่าทำขึ้นมานะครับ เป็นทางยื่นออกไปในอ่าวแล้วครับแล้วก็ด้านหน้าเราจะเห็นเป็น Sydney Opera House นะครับ แล้วก็สะพาน Sydney Harbour Bridge นี่ให้ดู ครับผมแล้วนี่ก็คือจุดสุดท้ายนะครับ Observatory Hills นะครับหรือว่า Observatory Park นะฮะ ก็น่าจะเป็นจุดดูดาว ศูนย์ดูดาวอะไรสักอย่างมั้งข้างหลังผมนี่แหละฮะแต่ว่าตอนนั้นเขาไม่ได้ให้เข้านะ แต่อาจจะให้เข้าอาจจะเป็นทัวร์อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่าส่วนใหญ่คนจะมานั่งตรงนี้ครับนี่ นี่แหละครับจุดสุดท้ายที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ Observatory Hills นะครับเดินถัดมาจากย่าน The Rock ประมาณ สิบ นาทีไม่เกินนะครับ บวกกับทางขึ้นเขาเองนะครับเพราะว่า Hill ก็แปลว่า ทางเขานั่นเองนะครับ <laughs> ตอนนี้คือหน้ามันหมดแล้วครับเป็นเหงื่อ นี่ครับบรรยากาศจุดสุดท้ายที่ผมอยากจะแนะนำนะครับสวยมาก นี่นะครับวิวที่เห็นก็จะเป็นวิวของ อ่าวซิดนีย์นะครับหรือ sydney harbour นั่นเองและด้านหน้าก็จะเป็นสะพาน sydney harbour bridge นะครับแต่เราจะไม่เห็น Sydney Opera House นะครับเพราะว่าอยู่ด้านหลัง อ่าถนนตรงนั้นนะครับตึกบังอยู่ นี่แหละครับผมสำหรับคลิปนี้ในการพามาชมนะครับไม่ใช่ชมเนี่ยแนะนำสถานที่ถ่ายรูปสำหรับบริเวณอ่าวซิดนีย์หรือบริเวณ Sydney Opera House นะครับสิบที่ที่ผมอยากจะแนะนำก็อย่างที่บอกครับก็อันนี้เป็นจุดถ่ายรูปในฉบับฉบับของผมนะครับแบบฉบับของมือสมัครเล่นแบบฉบับของคนที่อยู่ที่นี่มาสักพักหนึ่งนะครับก็อยากจะแนะนำว่าจุดไหน น่าจะต้องมาถ่ายสำหรับใครที่จะมาเที่ยวนะครับก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ